ขอถวายบังคม บรมบาท มหาราชเกรียงไกรคุณใหญ่หลวง เป็นที่รักภูมิใจไทยทั้งปวง ทุกแดดวงเทิดทูนภูลภักดี ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ขจัดทุกข์ อำนวยสุขพิพัฒน์เพิ่มเฉลิมศรี เป็นแบบอย่างปวงประชาในทาตรี พระจักรีเกียรติยศปรากฏไกล พระราชกิจประสิทธิผล ดลเกษม ไทยปรีเปรมชื่นชีวีจะมีไหน ขอถวายพระพรบวรชัย ด้วยดวงใจกตัญญูรู้พระคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายยศธเนศแจ้งจินสินธนา นายกเทศมนตรีตำบลหินกอง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวเทศบาลตำบลหินกอง